สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeam นะครับ วันนี้บุญรอดยังพาท่านผู้ชมมารับชมเจ้าเขียวมรกตต่อนะครับ เมื่อวานนี้ขยายบ่อหรือขยายสระให้กว้างขึ้นครับ อ้าว และนี่เป็นอะไรเนี่ยเจ้าเงาะฮะ หาเย่เขาอีกแล้ว โน่นวางรถข้างหลังวางรถข้างหลังอ๋อ รถน้องมิ่งมา ทุกวันนี้ไปไหนมีแต่คนแกล้งจังเลยล่ะ อ้าวขึ้นแล้วเต็มแล้วเจ้าเหลืองอลาม ยังคุยไม่เสร็จเลยว่าเมื่อวานนี้เจ้าเขียวมรกตทำการขยายบ่อนะ วันนี้นะครับได้มาเห็น เจ้าเขียวมรกต ขุดดินชั้นล่างแข็งๆอย่าไปดูดิว่า ขุดไหวไหม เป็นยังไง โอ้แต่ตอนนี้เจ้าเขียวมรกตอยู่ชั้นบน ขุดเข้าไหมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยครับเมื่อวานนี้เอาหน้าดินไปแล้ว วันนี้จะลองเอาดินชั้นล่าง ดูดิ รถมาเต็มมารอแล้ว4 คัน กว่าจะได้แต่ละบุ้งกีนี่ มันเข้าไหมมันเข้าอยู่นะแต่มันช้า เพราะว่ามันแข็ง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยฮะ คงจะเอาแค่ ระดับนี้หรือเปล่า ระดับที่หกล้อดั้มกรีนจอดอยู่หรือเปล่า น่าจะเอาระดับนี้แหละเพราะลงไปมากกว่านี้ มันจะไม่ไหว มันแข็งเกินไป รถเรามันเล็กเนาะ จะไปสู้รถใหญ่มันไม่ได้หรอกจะเอา แข็งเราก็ทนให้ขูดให้เข้าโอ้ทรมานรถ เปลืองทั้งน้ำมันรถก็ทรมาน การสึกล้อก็จะมากขึ้นอีก เอาแค่ระดับนี้ก็พอแล้วพอไม่กินกำลังมากฮะ เจ้าเกาะสวัสดีครับเจ้าเกาะขึ้นมาอยู่ข้างบนเลย ตักก็ได้แต่เมื่อกี้มันแข็งครับ ใช้เวลานาน เลยขึ้นมานั่งรอข้างบนดีกว่า เดี๋ยวต่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแต่งก่อน แต่งให้มีที่ยืนตักได้สบายๆก่อน เดี๋ยวมาดูดิว่าจะขุดเข้าไหมยากไหมกว่าจะดึงเข้าแต่ละบุ้งกีเนี่ย อ๋อตอนนี้เล่นมุมก่อน จะถากมุมนี้ออกก่อนแต่งตรงนี้ก่อนครับ ปลาไหลกับกบนี่คงจะไม่มีแล้วมั้ง คงจะหายไปหมดแล้ว ลงหม้อไปหมดแล้ว ลงท้องด้วย ปลานี้คงจะไม่เล็ดลอดให้เหลือสักตัวหรอก ถ้าเหลือมานี่แสดงว่าตัวนั้นดวงแข็งมาก พูดถึงเรื่องกบนะ เดี๋ยวเจ้าเขียวแต่งมุมก่อน ดูช่างเขียว แต่งมุมก่อนโอ้โห เอาให้สวยหรูเลยไง ยังบิดยังหามุมหาเหลี่ยมมุงกีไม่ได้ นี่ ต้องให้เหลี่ยมต้องเดินให้มันเข้ามุมกับมุงกีนะ นี่พอได้แล้วก็จะแต่ง นี่ขอแต่งก่อน แต่งมุมก่อนนี่แหละขุดบ่อยังไม่ยากตรงมุมนี่แหละ เอา ได้เหลี่ยมยังครับช่างเขียว ได้แล้วครับดูว่าจะแข็งไหม นี่ถ้าบ่อนี้ล้วงได้ลึกๆนะโอ้โหดินเหลือเยอะเลย แต่ยังว่าแหละมันแข็งมาก ก็คงจะเอาแค่พื้นนี่แหละ ดูดิ เอาแค่เท่าที่เอาได้ครับ ชั้นนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ยังขุดเข้าง่ายอยู่ฮะ นี่ถ้าเป็นใหญ่ๆคันใหญ่ๆนะ โอ้โหดินบ่อนี้เหลือต้องเยอะเลย แต่ยังว่าแหละรถเล็กมันเอาไม่ได้มันแข็งมันทรมานรถ มันก็เลยได้เอาแค่ความลึกแค่นี้แหละฮะ แต่ดูแล้วก็เป็นร้อยเหมือนกันนะจะไปแย่อะไรเขานะ ช่างเขียวตอนทุกวันนี้มีอารมณ์แย่แกล้งเขาด้วยนะเนี่ย มีอารมณ์แกล้งเขาเยอะเลย เรื่องทางขึ้นนะไม่ต้องพูดถึงหรอกครับแข็งขนาดนี้โป๊กเลยแข็งโป๊กเลยฮะ สบายสบายฮะ อ่ะถือว่าเอาแค่นี้ก็พอขุดได้นะแต่ถ้าลงไปกว่านี้ คงจะไม่ไหวอ่ะ เพราะอาร์มเราก็ มีรอยร้าวแล้วเพิ่งไปปะมาเอ้ยไม่ใช่ดิพูดยังอะ รถยางรถมอไซค์รถยนต์เลยไปปะมาไปนะไปเชื่อมมาครับพูดผิดไปเชื่อมมาอาร์มเจ้าเขียวมรกต ถ้าลงเอามากๆกว่านี้เดี๋ยวกลัวอาร์มจะเป็นอะไรมากกว่านี้อีกก็เลยเอาความลึกแค่นี้แหละ ดูดิ รถมาแล้ววิ่งไม่ไกลครับใกล้ๆ มาครบเลย4คัน แต่ถ้าจะให้ดูครบทุกคันนี่คงหลายนาทีเหลือเกิน ดูแค่พอรู้ว่าเจ้าเขียวมรกตขุดเข้าไหมแค่นั้น ถ้าเอาระดับนี้คงขุดเข้าสบายๆอ้าวเต็มแล้วเต็มแล้ว ขึ้นแบบไม่ต้องเหยียบเท่าไหร่นะปล่อยไปเรื่อยๆฮะ เจ้าเกาะเราฮะ ผมคอยจะเรียกผิดตลอดคอยเรียกแต่เจ้าเงาะเรียกติดตามเจ้าแซมวิ่ง เห็นไหมทางมันแข็งขนาดไหนไม่ค่อยมีลั่นเลย อ่ะคิวต่อไปใครครับน้องมิ่งครับน้องมิ่งเรา ถ้าขุดลงไปกว่านี้มันจะเจอแต่ดินเป็นก้อนๆนะ ขนาดแค่ชั้นนี้ยังเป็นก้อนเลย เขาเรียกว่าดินตับม้าฮะ โซนแถวบ้านผมนะมีเยอะ ดินประเภทนี้ฮะ ถอยมาถอยมา นี่ถือว่ายังล้วงได้สบายนะ ไม่ได้สังเกตดูว่าตอนที่ไปเชื่อมอามานี่ มีรอยร้าวอีกไหม สงสัยยังไม่มีหรอกมั้งคงจะอยู่ เชื่อมดีก็อยู่นะ เชื่อมไม่ดีก็มีสิทธิ์อาจจะมีสิทธิ์ร้าวเกิดขึ้นอีก นี่โอ้โหได้ยินเสียงดังคูดเลยฮะ กระทบกับดินชั้นล่างที่เป็นแข็งๆ ขี้โคลนก็ไหลมารวมกันอยู่ตรงนี้หมดแหละ นี่ พอเต็มแล้ว นี่ โอเคนะครับถือว่าเอาแค่นี้พอระดับแค่ดินชั้นนี้ ขุดมาไปกว่านี้ไม่ได้นะมันแข็ง เลยเอาแค่นี้พอก่อน เราก็ได้มาติดตามแล้วว่าเจ้าเขียวมรกตจะเอาลึกขนาดไหน ก็ได้เห็นแล้วนะโอ้ท่อลั่นจังเลยอันนี้ แป๊ดเลย โอ้โหคันน้องมี่นี่แป๊ดเลย เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเจ้าเขียวมรกตเราเอาแค่นี้พอความลึก มากไปกว่านี้คงไม่ได้ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวบุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ